10 ต้นส่ง จ.กาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์กระจับเขาควายเหมือนเดิมนะครับ ขนาดไซส์เท่าๆฝ่ามือนะครับ ส่วนฝักนะครับ ฝักกระจับถ้าใครไม่เคยเห็นนะ ฝักกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับ สีดำๆนะครับ อยู่ใต้น้ำนะครับ เจริญเติบโตใต้น้ำสามารถเอามาต้มกินได้นะครับ หรือว่าจะกินแบบสดๆก็ได้นะครับ มาดูต้นพันธุ์กันต่อนะ ต้นพันธุ์เรานะครับ เราตัดไปให้จากยอดเนี่ยที่จับเนี่ยคือยอดนะครับ ถึงโคนนะครับ โคนคือจุดนู้นที่ตัดไปประมาณ 2 ฟุตกว่าๆนะครับ รากฝอยเขียวๆเป็นภูแบบนี้เลยคล้ายสาหร่ายนะครับ เหมือนเดิมกระจับเป็นพืชน้ำที่มันขยายพันธุ์ไวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแตกต้นใหม่แบบนี้นะ หรือว่าใครจะเรียกว่าไหลก็ได้นะครับ เหมือนกัน ออกจากบริเวณ ลำต้นเห็นไหมลำต้นเนี่ย เชื่อมต่อกันนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย นี่ต้นนี้เริ่มมีฝักแล้วนะครับ เห็นป่ะฝักน้อยๆรากฝอยแบบนี้นะครับ วิธีปลูกนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับต้นพันธุ์ไปแล้วนะครับ จับรากนะครับ รากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองครับ วิธีปลูกต้นกระจับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูกทักมาสอบถามได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ